คุณพ่อระห่ำพันซอมบี้ในวันที่สื่อข่าวประกาศออกมาว่าโลกในตอนนี้มีซอมบี้ออกมาฆ่าผู้คนริยูมินซอกคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวต้องการปกป้องลูกสาวให้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่ว่าการเอาชีวิตรอดนรกบนดินแบบนี้แทบเป็นไปไม่ได้เลยสุดท้ายเขาก็เสียลูกสาวไปเขาก็เลือกฆ่าตัวตายตามแต่ก่อนที่เขาจะสิ้นลมเขาก็ได้พบกับเทพองค์หนึ่งและมอบโอกาสให้เขาอีกครั้งแล้วเขาก็ย้อนกลับไปในอดีตในคืนที่ตัดสินใจหลบหนีแต่ก็มีสิ่งที่แปลกประหลาดเพราะบนหัวของเขามีตัวเลขเก้าสิบเก้าอยู่เขาไม่มีเวลามาสนใจกับตัวเลขที่อยู่บนหัวเขารีบพาลูกสาวออกเดินทางเอาชีวิตรอดทันทีแต่สุดท้ายเขาก็ตายอีกครั้งแล้วเขาก็ถูกย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาเดิมอีกครั้งแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือตัวเลขบนหัวที่ลดลงตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าตัวเลขนี้คือจำนวนชีวิตของเขาหลังจากนั้นเขาก็พยายามอีกหลายๆครั้งจนล้มเหลวไปแล้วเก้าสิบเก้าครั้งแล้วเขาก็เจอสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเพราะทดลองใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาตลอดสี่สิบปีแล้วเขาก็ตัดสินใจย้อนเวลากลับไปอีกครั้งและการย้อนเวลาในครั้งนี้คือการย้อนเวลาครั้งสุดท้ายของเขาหลังจากที่เขาทบทวนแผนการอย่างรอบคอบเขาก็เริ่มออกเดินทางทันทีแต่ว่าอนาคตที่เคยเจอมามันเปลี่ยนไปมีซอมบี้มากมายมารอเขาตรงประตูหน้าบ้านเขาทำได้เพียงผลักลูกสาวเข้าบ้านแล้วโดนซอมบี้กัดกินอยู่หน้าประตูความเจ็บปวดที่ถูกกัดกินมันเทียบไม่ได้เลยเมื่อเขาต้องเสียลูกสาวไปเก้าสิบเก้าครั้งแล้วเขาก็ตัดสินใจครั้งสุดท้ายเลือกที่จะต่อสู้ก่อนสติของเขาจะหายไปหลังจากเหตุการณ์สงบลงร่างกายของเขาก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วแต่ก็มีสติครบถ้วนและยังยึดมั่นว่าจะปกป้องลูกสาวจนถึงที่สุด